สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูตำบักถั่วกับไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดมื้อนี้ก็สิทุ่นแฮงไปอีกนิดนึงค่ะ ก็สิใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แล้วละก็มาแต่งมาเตรียมหมักไก่ค่ะ หมักไก่มื้อนี้ก็สิใส่น้ำมันหอย รสดี เกลือ แล้วก็ผงชูรส น้ำตาลนิดนึงค่ะ ก็คลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็หมักไว้จัก 5 จัก 10 นาทีค่ะ พอว่าเครื่องเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็เอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ มื้อนี้ก็ได้กระดาษฮองมาค่ะ แต่ว่าก็คือสิบ่เป็นท่าค่ะ ข้อยก็เลยลอกออกคือเก่าค่ะ พ่อบ้านข้อยลาวมักกินหนังไก่ค่ะ หนังไก่หลุดออกไปติดกับกระดาษห่อ เพิ่นว่า โอ้ย บ่ได้ บ่ได้เด้นี่ แกะออกแหม เพิ่นว่า ข้อยละว่า เออ แกะออกก็บ่เป็นหยังดอก ข้อยจั่งเป็นคนล้างคนขัดคือเก่าหั้นแหละ ถึงฮองบ่ฮองข้อยก็ล้างคือเก่าซั้นดอก แล้วข้อยก็ไปแต่งเตรียมบักถั่วเอาไว้ถ้ามาตำเลยค่ะ ตำบักถั่วมื้อนี้ก็สิบ่ตำเผ็ดหลายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันพวนท้องเนาะค่ะ แล้วก็ตำโลดค่ะ ตำบักถั่วแหลกๆ กะเครื่องปรุงที่เฮาใส่มื้อนี้ก็มีผงชูรส บักนาว น้ำปลา น้ำปลาแดก แล้วก็น้ำตาลก็ใส่ไปตั้งแต่ตอนตำบักพริกพู้นล่ะค่ะ แล้วก็ยั่วๆๆ โคเล่โคเล่เข้ากัน กะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟโลดค่ะ ไก่กะพอดีสุกเรียบร้อยค่ะ ก็สิว่าได้กินตำบักถั่วกะคือผักอีตู่อยู่เทิงดาดฟ้าพ่อหลายๆ ค่ะ ก็เลยสิเอามากินกับตำบักถั่วเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เป็นเมนูตำบักถั่วกับไก่ทอด เมนูง่ายๆ ค่ะ เมนูนัวๆ กับครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ